เป็นอนุสรณ์เตือนให้ ร่วมใจกันสามัคคี
ไป อ๋อสีเหลืองมาก่อนนะคะ สีฟ้าไปสีฟ้าระวังสีฟ้าระวัง สีฟ้ามาถึงอันดับ2นะคะแล้วก็ เย้สุดท้ายเป็นสีชมพูนะคะ อีกคนนึงเป็นผู้ชาย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตอบผิดไปแล้วให้โอกาส
สุรเดช สุรเดช
ตอบไปแล้วทีมคุณ
สุรเดช
ใช่ถูกสุรเดช
เย้
นี่คือถั่ว อันนี้ก็ตีกอล์ฟ
เอาแต่ว่า
สองคน
ไม่ใช่
ถ้าใครทำมันไง
ชูเดชตีกอล์ฟมันก็ทำอย่างนี้
แต่ถ้าเขาทำอย่างนี้ไง
เห็นไหมในไลน์อ่ะในไลน์มันจะทำอย่างนี้ ณเดชน์
จะชอบเรียกกันนั่นเดช
คนสุดท้าย ใครว่าสุดท้าย
พี่ฝ่าจะผลลายมูเนี่ย
อ๋ออีกสองคนอีกสองคน
สองคน
สองคน
ลุ้นใครจะเป็นที่
อ้าวตีกลองนะ ท่านประธานตีกลองอย่าเพิ่งคุย
ตีกลองตีกลอง
ต่อไปไม่ใช่
สีฟ้าครับสีฟ้ายกมือก่อน
ไม่ใช่
น่ายกมือทางนี้
สีเหลือง
ไม่ใช่ ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียง
สีฟ้าสีฟ้า
เอ้า ตอนสีฟ้าอะไรนะ
เพชรอิสระ
เออใช่
เย้
ชมพูมีโอกาสยังนำอยู่นะคะ
คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้าย คนสุดท้ายนี่เขาจะไม่เต้นเขาจะไม่ค่อยเต้น
คนสุดท้ายจะไม่ค่อย
เขาจะถ่ายรูปเป็นผู้ชายครับ
ผู้
ผู้ชายเขาจะทำอย่างนี้
ชายค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย นี่ไงเขายืนตรงเนี่ย
สีฟ้า
เร็ว
เอานี่แหละ
ผิด ไม่ตอบ อันนี้ผิดแล้ว
ชมพูชมพูครับชมพู
ผิด สีเหลือง
สีเหลืองเร็วสีเหลืองเร็วเขาออกไหมครับ
แปด
เขาจะยืนเฉยๆแล้วก็จะทำท่านี้ จะไม่ชอบเต้น
ว่ามือที่ละ
นับหนึ่ง
คือว่า
นับสองนับสามเอาทางนี้ตอบยัง
ใบห้องใบเพิ่มใบเพิ่ม ใบเพิ่มหน่อย
แปดอดิศักดิ์
มัน
มันนี่ไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอบ
เอาให้ทางนี้เขาตอบก่อน หนึ่ง สอง สาม อันนี้ให้โอกาส
ทางนี้ให้โอกาสอีก
ตอบอีกครั้ง
แปด
ถูกต้อง
น่า
เห็นไหมในรูปเขาจะทำอย่างนี้ตลอดเวลา วันแปด
ผมก็แพ้ตลอดที่แบบนี้
ดูให้หน่อยว่าทีมไหนยกก่อนผู้หญิง
มารวดก่อนมารวดก่อน
คนนี้ก่อนคนนี้ก่อนใช่ค่ะ
ผิด
น้อยน้อย น้อยอะไร น้อยวิอะไรนะวิรวัตอะไรน่ะนะ
เอาผิด
วิไลพร
ที่ไหนพร
จักแล้ว
ไม่มีไม่มี รุ่นเราไม่มีไม่มี
พิมพ์หมดเลยพิมพ์หมดเลย
เอาให้โอกาสเอาทีมนี้ตอบอีกทีนึง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รีวิวใหม่
รีวิวใหม่ได้ไหม
วราพรวราพร
เอารีวิวอีกรอบเขาบอก
ไม่ใช่
ใช่
ขอท่าที่พวกเราทำเมื่อกี้อีกรอบ
โอเคนะเป็นผู้หญิงนะ
เอาไหมเอาไหม
โอ้ยฮิต
ชมพูยกก่อนชมพูยกก่อน
ผิด
แม่ลองก่อนแม่ลองก่อน
เขาคือดอกอยู่นะฮะจำซื้อแล้วว่าได้
ผู้หญิงผู้หญิง
มือจักซื้อ
ผู้หญิงนะเราจำได้ว่าผู้หญิง
เอาอีกเอาอีกเอาอีกยังไม่เข้า
เหนียวเหนียวเออเหนียวเหนียวเหนียว
นับหนึ่ง นับสอง นับสามเอาชมฟ้า
ฟ้า
อ้อยอ้อยอ้อย
ตอบไปแล้ว
ถือไม่หย่อน ใช่เลยทำไมจะไม่ใช่
ไป เขาอยู่ห้องเจ็ดครับ
เขาอยู่ห้องเจ็ดคำใบ้คืออยู่ห้องเจ็ด
ยกมือขึ้นใคร
คำใบ้อยู่ห้องเจ็ดใครรู้คะ
เขาอยู่ห้องเจ็ด
เจี๊ยบอัญชลี
เออใช่ถูก
ได้แล้วได้แล้ว
เอาเร็ว ชมพูสู้สู้สีฟ้าสู้ตายสีเหลืองไว้ลายชมพูสู้สู้สีฟ้าสู้ตายเอาห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด ห้ามพูด ห้ามพูดห้ามพูด ห้ามพูดห้ามพูด พูดซ้ายขวาผมได้ยินอยู่ เอาเร็วเชียร์ ชมพูสู้สู้สีฟ้าสู้ตายสีเหลืองไว้ลายชมพูสู้สู้สีฟ้าสู้ตาย เอาห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด ห้ามพูด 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 ห้ามพูดเอาใหม่เอาใหม่
คนพูดนะสิ
พูดซ้ายขวาผมอยู่ เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว